อานิสงส์บริจาคโลหิตเป็นทาน โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง เนื้อหาต่อไปนี้เป็นการถามตอบปัญหาธรรม ระหว่างหลวงพ่อฤาษีกับผู้ถาม ผู้ถามถามว่า การบริจาคโลหิตเป็นทานนั้น อยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่าเป็นทานขั้นไหนครับ หลวงพ่อตอบว่า เขาเรียกว่าทานภายในนะ ถ้าจะถือว่าเป็นปรมัตถทานก็ยังไม่ได้ เขาเรียกทานภายใน คือให้ของภายในกายนี่เป็นทานภายใน ให้ของนอกกายเขาเรียกทานภายนอก ยังจะถือว่าเป็นปรมัตถทานไม่ได้นะ ถ้าเป็นปรมัตถทานต้องอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านทำ ผู้ถาม เป็นยังไงล่ะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อตอบว่า เชือดเนื้อเอาไปเลี้ยงเขาเลย ผู้ถาม ถึงขนาดนั้นเชียวหรือครับ หลวงพ่อตอบ ใช่ นั่นเป็นปรมัตถทาน เราถือว่าเป็นปกติ ทานแล้วก็แล้วกัน แต่เป็นทานภายใน เพราะอานิสงส์สูงมาก อาจจะสูงกว่าทานภายนอกสักหน่อยหนึ่งนะ แล้วการบริจาคโลหิตกับการอุทิศร่างกายให้กับโรงพยาบาลเป็นทาน อันไหนมีอานิสงส์มากกว่ากันครับ หลวงพ่อตอบว่า อุทิศเลือดให้ขณะที่ยังไม่ตาย มีอานิสงส์สูงกว่าเมื่อตายแล้ว ตายแล้วเหมือนของเขาทิ้งแล้ว ร่างกายใช้อะไรไม่ได้ มีประโยชน์อยู่เพียงแค่วัตถุทาน จะมีอานิสงส์สูงเท่ากับเลือดตอนที่มีชีวิตอยู่นั้น มันคงจะเทียบกันไม่ได้ ใช่หรือไม่ ดูอย่างพระพุทธเจ้า เมื่อสมัยเป็นพระเวสสันดร ตอนนั้นคนที่เขามาขอช้าง หรือขอสิ่งของอะไรต่างๆ พระองค์ก็คิดว่า ทำไมไม่ขอดวงตา ถ้าขอท่านก็จะให้ ไม่ว่าจะเป็นแขนซ้ายหรือแขนขวาก็จะให้ นี่ท่านตั้งใจให้ตอนมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ตอนตายแล้ว ฉะนั้น ถ้าให้ได้ ก็เป็นปรมัตถบารมี ทีนี้ถ้าบริจาคร่างกายให้นักศึกษาแพทย์ เขาศึกษาต่อเมื่อเราตายแล้ว แต่อธิษฐานไว้ว่า ตายเมื่อไหร่ ขอให้พ้นจากวัฏฏะสงสาร อย่างนี้จะมีโอกาสได้มาเกิดใหม่อีกหรือเปล่าครับ หลวงพ่อตอบว่า ถ้าเวลาจะตายน่ะ จิตตัดกิเลสแน่นอน ไม่อยากมาเกิดอีก หรือเมื่อนั้น เมื่อมีเวลาตาย จิตติดขัด ความรักในระหว่างเพศ ตัดความโกรธ ก็ไม่มาเกิดอีก มันไม่แน่นะ เดาส่งไม่ได้ มันเฉพาะจิตใช่ไหม จะเดาไม่ได้ แต่บังเอิญก่อนที่จะตาย เวลานี้ทรงอารมณ์ของพระโสดาบันได้นะ และก็ตัดสินใจไว้เสมอทุกเช้าว่า ร่างกายนี้ตายเมื่อไหร่ ขอไปนิพพานเมื่อนั้น อันนี้จิตทรงตัวแน่นอน อย่างนี้ไปได้ทันที การบริจาคโลหิตหรือการให้เลือดนั้น ถือเป็นการทำทานในขั้นอุปบารมี ที่ทำได้ยากกว่าการสร้างทานบารมีแบบปกติทั่วไป เพราะการให้เลือดเนื้อของตัวเองเป็นทาน ถือเป็นทานขั้นสูงที่มีผลมาก ซึ่งผู้บริจาคจะได้รับอานิสงส์คร่าวๆดังต่อไปนี้ ประการแรก ด้วยอานิสงส์ที่ได้เสียสละเลือดสละเนื้อ ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ทำได้ยาก ให้แก่เพื่อนมนุษย์ที่กำลังได้รับความเดือดร้อน จะทำให้ผู้บริจาคโลหิต มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอวัยวะครบถ้วนสมบูรณ์ 32 ประการ ร่างกายจะสมส่วน เหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่มีส่วนใดขาดส่วนใดเกิน และจะไม่เจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บใดๆ ประการที่ 2 ด้วยอานิสงส์ที่สละเลือดสละเนื้อ ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ทำได้ยาก ให้แก่เพื่อนมนุษย์ที่กำลังได้รับความเดือดร้อน จะทำให้ผู้บริจาคโลหิต เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย และไม่ว่าจะเดินทางไปที่ใดแห่งใด ก็จะมีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตา และเป็นที่ต้อนรับในทุกที่ทุกสถาน จะเหยียบย่างไปณที่ไหน แห่งหนตำบลใด ก็จะแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง ประการที่ 3 ด้วยอานิสงส์ที่เสียสละเลือดสละเนื้อ ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ทำได้ยาก ให้แก่เพื่อนมนุษย์ที่กำลังได้รับความเดือดร้อน จะทำให้ผู้บริจาคโลหิต มีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมากกว่ามนุษย์ทั่วไป อีกทั้งจะทำให้เป็นผู้ที่มีร่างกาย และจิตใจที่สมบูรณ์มากกว่าคนทั่วไป ประการที่ 4 ด้วยอานิสงส์ที่ได้เสียสละเลือดสละเนื้อ ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ทำได้ยาก ให้แก่เพื่อนมนุษย์ที่กำลังได้รับความเดือดร้อน จะทำให้ผู้บริจาคโลหิตมีดวงตาเห็นธรรม สามารถเข้าถึงพระธรรมภายใน และทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายอีกด้วยสำหรับอานิสงส์ทั้ง 4 ประการที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้ ถือเป็นการกล่าวอานิสงส์เพียงคร่าวๆเท่านั้น เพราะที่แท้จริงแล้ว ยังมีรายละเอียดมากกว่านี้อีกมากมาย แต่ด้วยเวลาที่จำกัด คงต้องยกเอาอานิสงส์หลักๆ มาให้ทราบกันเพียงแต่เท่านี้